กิจกรรมการสวดมนต์หน้าเสาธงในตอนเช้าของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสี่วัดโพธาวาสจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างนักเรียนต้นแบบให้น้องๆได้เห็นและอยากที่จะทำตาม จนกลายมาเป็นกิจกรรมร่วมกันในการสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะ
ซึ่งสามารถฝึกสมาธิบริหารจิตให้พร้อมกับการเรียนจนกระทั่งได้รับรางวัลระดับประเทศ ติดตามจากรายงานค่ะ
น้ำเสียงที่เปล่งออกมาเต็มเสียงดังชัดเจนมีกังวานไพเราะเสนาะหู ความถูกต้องของอักขระ ความพร้อมเพรียงของจังหวะและทำนองที่รู้จักวรรคตอน ว่าตอนไหนควรหยุด ตอนไหนไม่ควรหยุด ตรงไหนควรว่าติดต่อกันไป ตรงไหนควรเอื้อนไม่ช้าจนยืดยาด หรือเร็วจนเกินไป เป็นหลักเกณฑ์ของการสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนเทศบาลสี่ วัดโพธาวาสจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ได้รับรางวัลระดับประเทศ เป็นผลจากการปลูกฝังค่านิยมที่ดี และการฝึกฝนร่วมกันของนักเรียนและคณะครู
ตอนแรกเราก็จัดแบบสวดทั้งโรงเรียนก่อนค่ะ พอสวดทั้งโรงเรียนเด็กทุกคนก็สนใจ เพราะเราสวด หน้าเสาธงทุกวันจันทร์ ก็สวดเต็มบทแบบนี้ค่ะสี่อ่านสี่บทก็จะเอาเด็กที่ว่า มีพรสวรรค์คัดน้ำเสียงก่อนไปไปเป็นคนนำหน้าพระ ตอนแรกก็เอาเป็นสิบยี่สิบคนเลยค่ะ คนที่นำได้คิดว่ามั่นใจในตัวเองอะไรก็ออกได้ แล้วก็จำบทแม่น ก็เยอะมากเนาะ เยอะจนว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทีนี้เด็กที่สนใจก็จะต้องเสียสละ เพราะหนึ่งต้องมาเช้าเป็นพิเศษ แล้วก็ สวดซ้อมสวดมนต์ก่อนที่จะเข้าแถว ทีนี้ช่วงพักก็ต้องทานข้าวรีบๆ เพื่อจะรีบมาซ้อมสวดมนต์ พอตอนเย็นหลังเลิกเรียนเพื่อนกลับบ้านเราต้องมาซ้อมจนถึงสี่โมงครึ่งหรือห้าโมงค่ะ
ซ้อมซ้อมบ่อยขนาดไหนคะความบ่อย
มัน ทุกวัน
ทุกวันเลย
ที่ผ่านมามีนักเรียนสนใจเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์จำนวนมาก แต่หลายปัจจัยทำให้เด็กจำนวนไม่น้อย ไม่สามารถร่วมกิจกรรมต่อไปได้ หนึ่งเรื่องที่มองแล้วอาจมองว่าเป็นเรื่องปกติ คือท่านั่งเทพบุตรและเทพธิดา ที่น้องๆต้องนั่งนานเกือบ ยี่สิบ นาทีในการสวดแต่ละครั้ง แต่หากไม่มีความอดทน หรือผ่านการฝึกฝนมา การนั่งเป็นเวลานานก็เป็นไปได้ยาก
เราเริ่มเอาเด็กตั้งแต่ปสองปสามปสี่ปห้าปหก คัดมาหนึ่งร้อยคนเอาเฉพาะเด็กที่สนใจเพราะต้องมีกิจกรรมไม่ว่าลักษณะการไหว้การนั่งซึ่งต้องมีความอดทนนะคะในการนั่งสวดมนต์เนี่ย ผู้หญิงเราก็นั่งท่าเทพธิดา และก็ผู้ชายเรานั่งท่าเทพบุตร ซึ่งระยะเวลาในการสวดมันต้องใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาที ซึ่งนักเรียนก็ต้องมีความอดทนพอสมควรนะคะ
ผลของความมุ่งมั่นตั้งใจของคณะครูโรงเรียนเทศบาลสี่วัดโพธาวาสในการปลูกฝังค่านิยมที่ดีผ่านการสวดมนต์ให้กับนักเรียนจนกระทั่งได้รับรางวัลระดับประเทศนอกจากเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับครูและนักเรียนแล้วสิ่งที่นักเรียนได้รับนั้นมีมากกว่ารางวัล
จริงๆก็เกิดความภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าเราเองก็ตั้งใจในทุกๆการแข่งขัน เป็นการฝึกซ้อมที่เข้มข้นมาก แล้วก็คุณครูเนี่ยตั้งใจที่จะฝึกซ้อมพวกเรา พวกเราก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำมันให้ดีที่สุดค่ะ ผลจริงๆเรื่องของรางวัลเนี่ยเราไม่ได้การันตีจากรางวัลค่ะ เราเราแค่รู้สึกว่าทุกคนสวดมนต์แล้วมีความสุข แล้วก็ได้ผลจากการสวดมนต์ยังไง รางวัลเนี่ยเป็นแค่รางวัล เชิดชูเกียรติให้เราเฉยๆว่าเราทำได้เรามีแบบศักยภาพที่จะได้รับรางวัลค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอานิสงส์ของการสวดมนต์ไม่ได้อยู่ที่รางวัลค่ะ
ก็ได้ผลจากการมีสมาธิมากขึ้น แล้วก็ผลทางด้านของการเรียน การเรียนก็คือมีเกรดที่ดีขึ้น มี มีการศึกษาที่แบบตั้งใจเรียนมากขึ้น แล้วก็มีสมาธิในการเรียน
ได้คุณธรรมจริยธรรมครับ ก็
สักอายุเท่าไหร่
ก็อาจจะสวดต่อจนถึงอายุสักสิบห้าถึงหรือว่าสิบเจ็ดหรือเกินอาจจะสิบแปดเลยครับ
ค่ะทำไมเราคิดว่าเราจะสวดมนต์ต่อไปเรื่อยๆ
ก็คิดว่าเราจะได้สืบสานวัฒนธรรมต่อไปเรื่อยๆครับ
ค่ะคิด
โรงเรียนเทศบาลสี่วัดโพธาวาสได้รับรางวัล หก รางวัล ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประกอบด้วย นางปริยาโกลกะ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัลเสาเสมาธรรมจักร รางวัลชนะเลิศระดับประเทศสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ ประเภททีมโรงเรียนระดับประถมศึกษา และรางวัลชมเชยระดับประถมศึกษา สวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ ถือเป็นการสร้างคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศ ปราโมทวีรสมปวีณาฟักทอง เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี